สวัสดีครับนี้ก็อยู่กับช้างแท็กซี่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ควาญดลอาหารช้างนะครับ ผมวันนี้ก็มาไลฟ์ตรงช้างแท็กซี่นะครับ สามารถ นะครับสั่งหญ้าให้ช้างแท็กซี่ได้นะครับหญ้าใบข้าว มีหญ้ามีกล้วยนะครับผม ช้างแท็กซี่ก็หยุดทุกวันจันทร์นะครับ ก็มาทำงานทุกวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุดวันจันทร์ครับนี่ก็พายนาโบนะครับ พายนาโบให้ตูดวันนี้มาหลายเชือกเลยฮะ พายนาโบพายสินทรัพย์ พายอาร์มพายชุมพล พายขอนเมืองน้อยพายคำอีกพายบัวบานใหญ่นะครับบัวบานใหญ่ ช้างพังก็หลายเชือกครับช้างพัง น้องมกเนี่ยพังน้องมก พังน้องมกวันนี้พายชุมพลครับเชือกนี้กำลังเดินมาพายชุมพล นี่พายอะไร พายอาร์ม นี่มีเด็กๆมาขี่ช้างอยู่ โอ้ มิสลีเด้อมื้อนี้เฮา ได้กินหญ้าบ่ ทางน้องมกพายสินทรัพย์ พายนาโบ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาช้างแท็กซี่นะครับ ตัวพายชุมพลนะกำลังกินน้ำ วันนี้มีหญ้านะครับ หญ้าใบข้าว สวยๆ8 มัด 1 บดแล้วก็กล้วยยังว่าง12ถุงนะครับ กล้วยยังว่าง12ถุง เข้ามาแล้วสามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยได้นะครับ ยาว่าง300มัดนะครับยาว่างอยู่300มัด8 มัด 1 บดหญ้าสวยๆวันนี้ หญ้าสวยมาก สวัสดีควันยันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์2ช่องทางนะครับ ในบ้านดำด้วย บ้านดำก็ควานโดนอาหารช้างเหมือนกันนะครับ พายชุมพลกินน้ำแล้ว วันนี้มีเด็กนักเรียนมาเยอะ พอได้คน เดี๋ยวก็มาดอก เดี๋ยวก็มาอีกนะกำลังย่างมานะ ชุดหลังเด้ชุดเบิ่งรอบบายอีกเด้เดี๋ยวก็มา เจอไม่อีก เขาประกาศอยู่ ฉันมีคนพามาขี่ก็ขี่ละ <laughs> เออ เนี่ยมาท่าน คันมีเวลาก็ขี่คือว่าล่ะมันมีเวลาก็ฟ้าว
เวลาที่ขี่ปั๊บกูบอกว่าเดี๋ยวไปที่โรบินสันที่นั่นเห็นว่าเมื่อวานเมื่อก่อนน่ะ
<laughs>
หรือทางมึงนี่วะ
ผู้ใดคือกาเอาห้อง เออตีพ่อได้ปนแล้วก็ไปตัวบายเหรอ
ไป ตัดหญ้านะ ไปตัดไก่นะตัดหญ้าไว้
อ๋อ โอ้ โอ้หมู่บ้านเมื่อก่อนแม่นเจ้าว่าตัดมากันบ่ เมื่อก่อนเห็นรถผู้ใดแล่นผ่านหญ้าเต็มรถ ทางท่าสว่าง ไปตัดหญ้าทางไกลก็ไปก่อน บัวบาน อันนี้ก็บัวบานใหญ่ คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผม นะครับ ไม่อุดหนุนย่าไม่เป็นไรครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้เนาะ ตาก็ล้อจนเนาะ บ่ได้หญ้ากินจักมัดเลย
ตัวละ3 ล้านกว่า ตัวละ3 ล้านกว่าเองลูกโอ้ยเอาไปเลี้ยงไหมเอาไปเลี้ยงไหมไปเลี้ยงไหมตัวละ3 ล้านกว่า
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผม อันนี้อยู่ช้างแท็กซี่นะครับมีตาย่าช้างแท็กซี่ได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับผม ช้างก็ รอย่าจากแม่แม่ FC ใจดีใจบุญอยู่นะครับ นี่ก็พายบัวบานนะครับ บ่ายโมง สร้างหลายๆเผื่อจะได้หญ้า ช้างเยอะๆว่าอยากได้หญ้าให้ช้างกินหน่อย แม่ๆก็ไม่เข้าเนาะวันนี้ มิดซีรีอยู่ คอนโดนถามหน่อยซีดอทันใจเปลี่ยนคนเลี้ยงแล้วเลย คือเขาน่าจะยังหาควานใหม่ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมไม่แน่ใจว่าได้ควานหรือยังแต่ว่าควานคนเก่าเขานี่ไม่ได้เลี้ยงน่าจะเป็นเดือน2 เดือนแล้วนะครับหลายเดือนแล้วแหละเดือนอย่างน้อยๆก็2 เดือนได้ แต่ไม่รู้ว่าได้ควานใหม่หรือยังครับผม ครับไม่แน่ใจว่าได้ควานใหม่หรือยัง ครับ ครับ สร้างยังหลาย จะไปก็ยัง ช้างเยอะเกิดอะไรกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ ครับ ผมก็ไม่ได้ถามนะจ๊ะคือ ไม่แบบไม่ได้อันนี้เจ้าของเขาด้วยแหละไม่ รู้ผ่านๆเนาะ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวรู้ก็คือรู้แต่ว่า ควานคนเก่าไม่ได้เลี้ยง เข้าใจเราก็ครับ <laughs> ครับก็นั่นแหละ สร้างกะหลายมื้อนี้คือบ่มีแม่ๆมา ออเดอร์ยาให้ช้างแหน่มื้อนี้ ปกติได้กินกว่านี้อยู่เด้วันไหนช้างน้อยๆมื้อนี้สร้างหลายยังเหลืออยู่เป็น10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เชือก ก็กลับไปบ้านแล้ว ก็กลับไปหลายเชือกแล้วแหละ ก็ให้คนขี่มาจัดกันละหนึ่งไปก่อน <laughs> โอ้ย ไข่ตัวครับ <coughs> คนขี่ก็เขาก็ไม่ได้แขก ทุกวันเนาะมีวันนี้แหละเพิ่งผมมาที่ว่าได้เดินบ้าง นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับคอมเมนต์ ครับผมได้หมดครับผม คอมเมนต์มาโหลดนะครับได้หมดคอมเมนต์มาเลย คุยได้หมดนะครับ ครับก็ยังดีครับผมนั่นแหละผมหาแต่คนคอมเมนต์เองนะครับ รอ มันจะได้เปิดการมาเห็นก็ได้รอ แม่ๆเข้ามาเนาะ เดี๋ยวสินั่งรับ ได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวจะนั่งหลับแน่ๆเนี่ย ตั้งแต่เที่ยงบ่าย 1บ่าย 2พายฟุกหรือเปล่าใช่ไหมครับไม่ครับพายฟุก อยู่อันนี้พายบัวบานครับผมคุณศิริรัตน์ครับสวัสดีครับ พายบัวบานนะพายฟุกจะอยู่ไปอีกประมาณ ไม่ถึงโลนะครับ พายบัวบานเดินมาไกลอยู่นะครับบัวบานอยู่บ้านใดพ่อใหญ่เจ้า บ้านดอกพะยอมทางบ้านศาลาบ่ เลยบ้านหัวแตกไปอีกนะครับแกบอกแกอยู่เลยบ้านหัวแตก โอ้สุดสาย อ๋อ ศาลาแล้วก็หัวแตกแล้วก็บ้านเจ้า ซื้อบ้านเนี่ยก็ บ้านโนนพยอม จ่ายค่ากดด้วย <laughs> อ๋อครับคล้ายกันเลย <laughs> ได้ครับได้ ครับแต่ไฟฟุกจะสูงกว่านี้นะครับผม ครับไฟฟุกจะสูงกว่านี้นะครับไฟฟุก คล้ายๆกันแต่ ครับไฟฟุกจะสูงกว่านี้นะครับ นี่พายบัวบานผมก็ เพิ่งรู้จักไม่นานนะเพิ่งเห็นมาไม่กี่ครั้งนะครับ แต่ก่อนอยู่ไสคุณตา แต่ก่อนอยู่ที่ไหนช้างนี้ โอ้อยู่ราชบุรีครับแต่ก่อนแกทำงานอยู่ พายบัวบานมองว่าสูงแล้วเนี่ยโอ้ไม่ครับไม่สูง ก็สูงอยู่แต่ว่า พูดไว้ว่าสูงไหมมันก็สูงแต่ว่า พายฟุกสูงกว่านี้นะครับผม ถามว่าสูงไหมก็สูงครับเป็นช้างที่สูงอยู่ที่หล่องายาวอยู่แต่ว่า พายฟุกสูงกว่านี้ครับ พายฟุกนี่จะความสูงน่าจะ นั่นแหละกับยอดรักสูสีกันหรือเปล่าครับไม่แน่ใจความสูง พายฟุกนี่สูงนี่แหละ ใส่คุณแม่เจเจอยู่ใส่สวัสดีครับคุณแม่เจเจ เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือไม่กี่เชือกแล้วครับไปพระอามก็กับเหลือแต่สินทรัพย์อยู่นี่ เหลือสินทรัพย์ สร้างง่ายครับ หมดแล้ว เมื่อกี้หลายเชือกอยู่พายทองเอกพาย ชุมพล ตอนนี้ก็เหลือแต่พายบัวบานกับพายสินทรัพย์ น้องมุก ทั้งพังเหลืออยู่ 3-4 เชือก ครับ เมื่อกี้เยอะมากว่าสิได้หยากับบ่ได้เนาะรอแม่ๆนะครับแม่ๆท่านใดจะเมตตาย่าช้างได้นะครับ นี่ก็อยู่น่าจะอยู่ไกลกว่าเพื่อนนะพายเชือกเนี้ย พายบัวบาน ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก น่าจะมาช่วงโควิด ยังเหลืออยู่300มัดวันนี้เอามาไม่เยอะครับวันนี้เอามา700กว่ามัด750มัด ยังย่าอยู่300มัดแล้วก็กล้วย12ถุง ตอนนี้นิ่งนิ่งตั้งแต่11โมง นาโบ ดูยังอยู่นาโบอีกเชือกหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูนาโบฮะ เดี๋ยวพาไปดูนาโบอายุนี่นานแล้ว พายบัวบานงามนานแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนาโบ อยากแจกอยู่ครับนี่รอเด้ออยู่ครับผม รอคุณแม่ใจดีอยู่คุณแม่ใจดีคนสวย อันนี้ก็ พร้อมซับมาดูด้านในหน่อยง่ายมองก่อน วันนี้ไปทัวร์ <laughs> ว่ามีออเดอร์ก็เลยย่างเลาะเนี่ยถ้ามีออเดอร์ก็จะลงแต่ตรงนั้นนะไม่จะไม่ค่อยเห็นด้านอื่นๆนะ อันนี้พังอะไรครับ
ทำอะไรทองครับ
โอ้พังมาลัยทอง นึกว่าพังกำแพง
สวัสดีจ้าแม่ก็เร็ว
<laughs> พังกำแพงนี่เสียเงินเนี่ยเนาะ
สวัสดีจ้าสวยเร็ว
<laughs> โอ้โหคือมาเร็วแต่ อันนี้จ้าสวยแม่ อันนี้พัง เย้ นี่แม่ตายยากได้นะครับ นี่ก็นาโบ
ไปเลย กินยาเร็ว
แอปเสียงว่าจะได้ก่อเสียง
จ้าสวย
เย้ เสียงว่าเครื่องโบครับ อันนี้นาโบ เมื่อกี้ดูโบบาแล้วมาดูดาโบกันต่อ เดี๋ยวสิลงบ้านแดงก่อน <laughs> บ้านแดงท่านผู้ชม91ท่านนะครับคอมเมนต์หน่อยแน่ ใช่ครับเสียงอาทิตย์ เสียงออกงวง ผมไล่โดนละเมอยมือละได้เนี่ย <laughs> เสียงแปลกโอ้ครับผมเสียงแปลกคุณนัชชี ไล่บ้านแดงคนดู91คนมันมีคนคอมเมนต์จ้าคนเนาะ คอมเมนต์ในคอยแน่กับบ่ได้ แอบเสียงแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับแม่ เสียงคือเขียดนี่
ลีซอโหลีซอ
โอ้ยมาอย่างเขาสิเลิกงานเรา <laughs>
ยังแอบมาแอบอยู่ลีซอ
มาถ่ายรูปเราสิกลับเลยตัว ปานนี่เรา เดี๋ยวค่อยลงไหลบ้านแดงก่อนครับผม ครับค่อยถือจนไว้มือแล้วครับ